หวังและความรู้สึกดีๆให้กับทุกท่านด้วยของขวัญมากมาย ปีนี้กับช่วงเวลาที่อบอุ่นด้วยของขวัญอันแสนพิเศษไม่ว่าจะเป็นปฏิทินหนังสือบุคคลแห่งสันติสุขซึ่งเต็มล้นด้วยถ้อยคำแห่งการหนุนใจในบริบทและมุมมองของคริสตชนนับว่าเป็นหนังสือที่เสริมสร้างพลังชีวิตและจิตวิญญาณของผู้อ่านทุกท่านให้เติบโตและเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นถ้อยคำในหนังสือเล่มนี้จะเป็นเพื่อนที่แสนดีช่วยบรรเทาใจคลายความทุกข์ทำให้หายเหนื่อยจากภาระหนักที่แบกไว้มากมายหลายด้านเมื่อได้อ่านแล้วจะทำให้เกิดความชื่นบานและมีสันติสุขเต็มล้นในใจ ติดต่อขอรับหนังสือบุคคลแห่งสันติสุขได้ฟรีเพียงเขียนชื่อที่อยู่ของท่านแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ ห้าศูนย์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  หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด นับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ เราทีมงานเสียงสันติขออวยพรทุกท่านในช่วงเทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีนี้ขอให้ได้รับสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป สุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ดิฉันดรจริยาสอนมยุรา ผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มาพบกันในรายการพิเศษของสื่อมวลชนเสียงสันติ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ คุณผู้ฟังรู้สึกไหมคะว่า วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆค่ะ ช่วงเวลาของเทศกาลคริสต์มาส เวลาแห่งความชื่นชมยินดีของผู้ที่เชื่อในพระเจ้าพระเยซูคริสต์เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานนี้เองนะคะ ปีเก่ากำลังจะผ่านไป และปีใหม่กำลังจะเข้ามาค่ะ พูดได้ว่าการดำเนินชีวิตของผู้คนทั่วโลกนั้น กลับมาสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ เนื่องจากโรคที่เกิดจากการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นั้น ถือได้ว่าเป็นโรคประจำท้องถิ่นของประเทศไทยเราไปแล้วนะคะ ช่วงนี้สถานที่ต่างๆเริ่มมีบรรยากาศคึกคักกับช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญและมีความหมายมากที่สุดวันหนึ่งสำหรับผู้คนทั่วโลกค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ยินได้รับคำอวยพรดีๆจากญาติสนิทมิตรสหาย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลืมไม่ได้เลยค่ะ ก็คือคนที่รักเราและคนที่เรารักเขาค่ะ เช่น คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยา และก็คนที่กำลังพูดคุยอยู่ หรือกำลังดูใจอยู่นะคะ คุณผู้ฟังคะ ในทุกๆวันของชีวิต อาจารย์เชื่อว่าตลอดปีที่ผ่านมานั้น คุณผู้ฟังคงจะได้พบกับประสบการณ์ต่างๆในชีวิต ทั้งในแง่ความสำเร็จบ้าง ล้มเหลวบ้าง ซึ่งทำให้คุณผู้ฟังมีความสุข มีทุกข์บ้าง คละเคล้ากันไป อย่าเพิ่งท้อใจนะคะ เพราะชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไปค่ะขอให้คุณผู้ฟังมองโลกในแง่บวกไว้นะคะ เรียนรู้ที่จะขอบคุณทุกสิ่งในชีวิตตั้งแต่วันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องไม่ดี ให้เราขอบคุณในทุกเหตุการณ์ ทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราค่ะ แล้วเราก็จะได้พบกับความสำเร็จในชีวิตที่รอเราอยู่ทุกขณะของการเดินทางของชีวิตค่ะ ซึ่งนั่นหมายถึงก้าวเดินไปสู่เป้าหมายสูงสุดที่คุณผู้ฟังปรารถนาค่ะ คุณผู้ฟังคะ มีผู้คนมากมายในโลกนี้ต้องประสบกับปัญหา ประสบกับความผิดหวัง สิ่งที่คาดหวังไม่เป็นดังหวัง ไม่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นค่ะ ซึ่งสร้างความบอบช้ำ จนทำให้เราต้องจมอยู่กับความทุกข์การที่ในบางช่วงบางตอนของชีวิตของเรานั้น ต้องเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก นั่นแสดงให้เห็นว่าเรากำลังก้าวสู่ชีวิตที่เป็นจริงแล้วค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าความเป็นจริงของชีวิตจะสอนให้เรารู้จักยอมรับความพ่ายแพ้ สอนให้เรารู้จักการสูญเสีย การร้องไห้ ก็เพื่อที่เราจะได้มีรอยยิ้ม ความชื่นชมยินดี กลับคืนมาเป็นรางวัลตอบแทนค่ะ แต่ความทุกข์นั้นมันไม่เคยทำให้ใครต้องหมดสิ้นหวังนะคะ หมดสิ้นพลังและหรือกำลังใจค่ะคุณผู้ฟัง เพียงแค่มันเป็นความจริงของชีวิตที่เราต้องเผชิญค่ะ เป็นความจริงที่สอนให้พวกเราทุกคนรู้ว่า เราอย่าเพียงแค่สร้างความหวังเท่านั้นนะคะ แต่ให้เรามีความเชื่อมั่นในความหวังด้วยค่ะ เพราะว่าความเชื่อมั่นจะนำพาเราไปพบกับหนทางสู่ความสำเร็จค่ะ แม้ว่าเราอาจจะต้องฝ่าฟันอะไรอีกมากมายกว่าจะถึงวันนั้นนะคะ แม้ว่าเราอาจจะต้องล้มลงอีกสักกี่ครั้ง หรือแม้ว่าเราอาจจะต้องผิดหวังอย่างแรงอีกสักกี่หนก็ตามค่ะ คุณผู้ฟังคะ ความหวังเปลี่ยนชีวิตของผู้คนมากมายในโลกนี้ค่ะ ยิ้มสู้นะคะ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอยากรามเกรง ตั้งน่าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ยายน่ากลัวหวัดเกรงยิ้ม สู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมันมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพชรภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงเมินมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพชรภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน
คุณผู้ฟังคะ บทเพลงที่คุณผู้ฟังได้ฟังจบไปนั้น เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ค่ะ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรค่ะ บทเพลงนั้นย้ำเตือนเราว่า การที่เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขสบาย มีได้หลายทางค่ะ ซึ่งเราต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรค สิ่งกีดขวางทางชีวิตของเรามากมาย แต่เราต้องข้ามและผ่านพ้นมันไปให้ได้ค่ะ แล้วเราก็จะพบกับความสุข ทุกอย่างอยู่ที่ใจนะคะคุณผู้ฟัง อย่าให้ใจของเรารู้สึกหวาดกลัว แต่ให้เรายิ้มสู้ค่ะ สู้กับชีวิต หัวใจเปี่ยมด้วยความหวังนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้และวันต่อไปชีวิตของเราจะดีขึ้นค่ะ ชีวิตของเราจะเกิดผลมากมายและประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ และบทเพลงก็ยังหนุนใจให้กำลังใจเราอีกนะคะว่า ไม่ว่าเราจะเป็นคนยากดีมีจน แต่เมื่อเรามีชีวิตก็อยู่ด้วยความหวังใจค่ะ ให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะต่อสู้เอาชนะในสิ่งไม่ดีต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ อย่าพ่ายแพ้ แต่ให้ยิ้มสู้ค่ะคุณผู้ฟัง อีกทั้งบทเพลงยังหนุนใจเราให้ร่วมมือกันในการทำความดีมากขึ้นค่ะ ให้เรามีใจที่เมตตากรุณา แล้วชีวิตของเราจะเต็มล้นด้วยความสุขและความชื่นบานค่ะคุณผู้ฟัง ยิ้มสู้นะคะ ยิ้มสู้ต้อนรับปีใหม่ค่ะคุณผู้ฟัง ชีวิตใหม่ที่จะย่างก้าวเข้ามาในชีวิตของเราอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ สิ่งใดเหตุการณ์ใด หรือแม้แต่คนใดที่ทำให้คุณผู้ฟังเป็นทุกข์ใจ ว้าวุ่นใจขาดสันติสุข ก็ปล่อยมันทิ้งไปนะคะ มันอาจจะยากที่จะทำค่ะ แต่เมื่อเราพยายามแล้ว คุณผู้ฟังจะรู้ว่าความสุขและสันติสุขในใจนั้นมีอยู่จริงค่ะ และสามารถที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญชีวิตท่ามกลางความทุกข์ยากได้ค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ฟัง เมื่อเราประสบความสำเร็จ เราก็ย่อมมีความสุขเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ มีคำถามมากมายนะคะ ถามเกี่ยวกับเรื่องวิธีการ หนทาง เครื่องมือ ที่จะนำชีวิตของเราไปสู่ความสุข และมีสันติสุขในใจค่ะ อย่าพลาดนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ฟังและน้องๆที่กำลังเตรียมเนื้อเตรียมตัว และเตรียมใจที่จะพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ให้เป็นคนที่มีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ และเกิดผลมากขึ้นในปีหน้า ปีใหม่นี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ พรุ่งนี้และวันไหนๆ ไม่ว่าเราจะต้องเผชิญปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย เราจะผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ เราจะไม่หวั่นไหว และเราจะไม่กลัวค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้มีเคล็ดลับของการที่เราจะมุ่งหน้าให้ชีวิตของเราไปสู่หลักชัยในปีหน้ามาฝากนะคะ ซึ่งเป็นคำสอนจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือ ลืมที่ผ่านพ้นมาแล้ว และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัล ซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกไว้จากเบื้องบนให้เราไปรับ สิ่งที่สำคัญก็คือให้เราลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียนะคะคุณผู้ฟัง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งดีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จที่ทำให้เราประทับใจชื่นชมยินดี จนทำให้เราไม่กล้าที่จะก้าวต่อไปในการทำสิ่งใหม่ๆ เพราะกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเหมือนที่เคยทำ คนมากมายนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะลืมอดีตที่ทำให้เสียใจชอกช้ำใจ ซึ่งก็เป็นอุปสรรคเช่นกันค่ะ ทำให้ขาดความมั่นใจในการก้าวเดินต่อไปได้ ก็ย่อมจะเหนี่ยวรั้งเราไว้จากความสำเร็จค่ะ คุณผู้ฟังคะ ให้เรามองหรือมุ่งไปข้างหน้าค่ะ ให้เราตั้งมั่นและจดจ่อไปที่เป้าหมาย ซึ่งเราได้กำหนดไว้โดยไม่วอกแวกหรือหวั่นไหวค่ะ ว่าใครจะพูดอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าหวั่นไหวกับเสียงหรือคำพูดที่เป็นลบทำให้เรารู้สึกท้อถอยและหมดพลังค่ะมีวาระสำหรับทุกสิ่งบนโลกใบนี้ค่ะเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่เราเผชิญอยู่ต่อสู้กับมันอยู่นั้นจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่สักวันมันก็จะผ่านไปนะคะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังฟังรายการอยู่นี้มีความรู้สึกอ่อนแรงเหนื่อยล้าในชีวิตคุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายหรือโทรศัพท์เข้ามาคุยกับทีมงานเสียงสันติได้นะคะทางทีมงานมีหนังสือมีข้อความหนุนใจให้กำลังใจคุณผู้ฟังที่จะดำเนินชีวิตอย่างผู้มีปัญญาเพื่อชีวิตที่ดีกว่าค่ะและนอกจากนี้นะคะทางเรายังมีข้อคิดข้อแนะนำในรูปแบบของสื่อต่างๆที่พร้อมจะส่งให้คุณผู้ฟังถึงบ้านโดยที่คุณผู้ฟังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะทุกจดหมายทุกข้อความทุกเสียงที่ติดต่อเข้ามาทีมงานมีของขวัญวันปีใหม่ส่งไปให้นะคะคุณผู้ฟังสามารถเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 ค่ะหรือจะส่งทางอีเมลก็ได้นะคะ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะจะสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ
หากวันนี้เธอเหนื่อยจนลุกไม่ไหว กับชีวิตที่เปลี่ยนเกินจะรับได้ เกินที่จะยืนหยัด เกินที่จะเข้าใจได้ไว้ ว่าเหตุใดจึงถึงเกิดขึ้นกับเธอ หากวันนี้ความฝันได้เปลี่ยนไป เปลี่ยนจากวันที่เคยดูเหมือนยิ่งใหญ่ เป็นวันที่ไม่รู้จัก วันที่ไม่เคยคาดหวังไว้ ว่าชีวิตนี้จะต้องเผชิญ แต่สักวัน แล้วมันก็ผ่านไป ไม่มีเรื่องอะไรใหม่ เกิดขึ้นแล้วก็จากไป สักวัน น้ำตาจะหยุดไหล สุขทุกข์ร้ายดีเท่าไร สุดท้ายก็ผ่านไป ดังต้นไม้ถูกลิบเพื่อผลิใบ ดังชีวิตที่พ่ายแพ้เพื่อเริ่มใหม่ คนที่ไม่เคยเจ็บ คือคนที่ไม่เคยทำสิ่งไหน บอกใจเอาไว้เมื่อต้องเผชิญ ว่า สักวัน นั้นเราจะเข้าใจ สุดท้ายร้ายดีเท่าไรแค่ไหนก็ผ่าน ไป
คุณผู้ฟังคะ สักวันแล้วมันก็ผ่านไปค่ะ ไม่มีอะไรที่อยู่กับเราตลอดชีวิต ทุกอย่างมันก็รอเวลาที่จะจากเราไปทั้งนั้นนะคะ อย่าให้เราดำเนินชีวิตอย่างยึดติด โดยเฉพาะมีค่านิยมที่ผิดๆ อย่าให้เรามีชีวิตที่แขวนไว้กับความคาดหวังลมๆแล้งๆ ซึ่งเป็นความหวัง ความฝันที่มีแต่ในจินตนาการ แต่ไม่ได้ลงมือกระทำค่ะเมื่อเราแพ้เราล้ม อย่าให้เราคิดว่าเราสูญเสียชีวิตทั้งชีวิตค่ะ เพราะว่าเราสามารถลุกขึ้นมานับหนึ่งใหม่ได้เสมอ หากเรามีจิตใจที่เข้มแข็งอดทน มีใจที่เพียรพยายาม ความบากบั่น ความมุ่งมั่น ความพยายามอย่างไม่ลดละค่ะคุณผู้ฟัง ที่จะเป็นปัจจัยที่จะช่วยผลักดันและขับเคลื่อนชีวิตของเราไปให้ถึงจุดหมายปลายทางคุณผู้ฟังคะ อย่าให้เรากลัวค่ะ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ ก้าวใหม่ในปีใหม่ ชีวิตใหม่ และความหวังใหม่ที่รอคอยเราอยู่นะคะ คริสตชนเราเชื่อว่าเมื่อเราทำสิ่งดีใดๆก็ตามในชีวิต เราจะต้องบากบั่นมุ่งมั่น ทำให้สำเร็จบรรลุเป้าหมาย แล้วรางวัลที่เราได้รับจากการที่เราถึงเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไร แน่นอนค่ะ ก็คงจะไม่ใช่รางวัลตามกระแสของชาวโลกที่มุ่งมั่นจะไขว่คว้ากัน เช่น ลาภ ยศ สรรเสริญ บารมี แต่เป็นรางวัลที่คริสตชนเราล้วนแต่มีความเชื่อว่าเราจะได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซูคริสต์ค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงเราจะได้รับพระพรมากมายหลั่งไหลลงสู่ชีวิตของเราค่ะ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะสำหรับชีวิตคริสตชนก็คือการอธิษฐานค่ะ อธิษฐานนั้นให้เรามอบเรื่องราวแผนงานที่เราวางไว้กับพระเจ้าค่ะ แล้วพระองค์จะทรงช่วยเรา และนี่แหละค่ะ คือเคล็ดลับที่แท้จริงค่ะ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ในวันที่ต้องร้องไห้เมื่อใจสิ้นหนทาง ไม่มีแรงจะเดินอีกต่อไป พระเจ้าเป็นทุกคำตอบและทรงอยู่ไม่ไกลแค่เพียงยอมเปิดใจให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ เมื่อวันที่สิ้นหนทางแค่วางภาระลง พระองค์จะดูแลไม่ห่างไกล กราบทูลได้ทุกๆอย่างพระองค์ทรงเข้าใจ มอบทุกๆสิ่งไว้ให้พระองค์ เมื่อชีวิตมีปัญหา เมื่อพายุโถมเข้าใส่ ความหวังทั้งหัวใจขอฝากไว้ที่พระองค์ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งให้ต้องเดินอยู่ลำพัง ชีวิตคือความหวังในพระองค์ ชีวิตคือความหวังในพระองค์
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ ปีใหม่นี้ คุณผู้ฟังมีแผนงานมีวิธีการหรือยังคะ ที่จะเป็นเข็มทิศนำทางให้กับคุณผู้ฟังได้พบกับความสำเร็จและมีความสุขค่ะ หากคุณผู้ฟังไม่ทราบว่าจะก้าวเดินต่อไปอย่างไรในปีหน้า อาจารย์และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ขอท้าชวนคุณผู้ฟังนะคะ ท้าชวนให้คุณผู้ฟังตัดสินใจที่จะก้าวเดินไปกับองค์พระเยซูคริสต์ค่ะ แล้วสันติสุขของพระองค์จะทรงครอบครองชีวิต ทรงครอบครองความคิดและจิตใจของคุณผู้ฟังค่ะ สันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์ที่ให้กับเรานั้น เป็นสันติสุขที่โลกไม่อาจให้ได้ค่ะ เป็นสันติสุขที่เราไม่อาจเข้าใจได้เช่นกัน คุณผู้ฟังต้องสัมผัสและมีประสบการณ์ด้วยตัวเองเท่านั้นค่ะ สันติสุขของพระคริสต์เรารับรู้ได้ก็เมื่อเรามีความสงบ มีความเยือกเย็นเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรา ซึ่งสันติสุขของเราที่เรารู้สึกนี้นะคะ เราได้รับเมื่อเราได้เข้ามาเป็นพระบุตรขององค์พระเยซูคริสต์ค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงเราได้เชื่อและวางใจในพระองค์ ให้พระองค์เป็นผู้นำทางในชีวิตของเราค่ะ คุณผู้ฟังคะ พระเยซูคริสต์ทรงบอกกับเราไว้ว่า พระองค์ได้มอบสันติสุขให้กับเรา ดังนั้นอย่าให้หัวใจของเรานั้นเป็นทุกข์ และอย่าให้เรามีชีวิตที่อยู่ด้วยหัวใจที่ขยาดด้วยความกลัวค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่ให้กำลังใจคุณผู้ฟังเสมอค่ะ พระองค์ทรงให้กำลังใจผู้ท้อแท้ผู้สิ้นหวัง ดังพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่กล่าวว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่หัวใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้ที่ท้อแท้สิ้นหวังค่ะ ให้เราดำเนินชีวิตด้วยความหวังนะคะ และเป็นความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะ เราอาจจะผิดหวังจากความรักของมนุษย์ เช่น ผิดหวังจากคนรัก คนรอบข้าง คนในครอบครัว แต่ความรักของพระองค์พระเยซูคริสต์นั้นไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะเราฝากความหวังไว้กับพระองค์ได้อย่างแน่นอนนะคะ คุณผู้ฟัง ความหวังในพระองค์จะช่วยให้ชีวิตของคุณผู้ฟังมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนค่ะ ความหวังในพระองค์จะช่วยเปลี่ยนชีวิตที่เศร้าโศกอ่อนกำลัง ให้กลับกลายเป็นชีวิตที่เต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดีและมีพลังค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้หมดเวลาของรายการพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในหัวข้อความหวังเปลี่ยนชีวิตแล้วค่ะ หากคุณผู้ฟังต้องการที่จะเรียนรู้เคล็ดลับต่างๆนะคะ เป็นเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จและมีความสุข คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ ทีมงานมีหนังสือและมีบทเรียนทางไปรษณีย์มากมายค่ะ ที่จะส่งไปให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทีมงานยังมีของขวัญวันปีใหม่ที่มีความหมายรอที่จะส่งไปให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ เพียงคุณผู้ฟังเขียนมาแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ โดยส่งมาที่ วี โอ พี แอท voice of peace dot org ค่ะ จะสะดวกโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และอีกหมายเลขหนึ่งนะคะ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ดิฉัน ดรจริยาสอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะในโอกาสหน้า ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกๆคนเลยค่ะ ขออธิษฐานขอองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงประทานพระพรอันดีเลิศ พระพรอันประเสริฐแก่คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจและจิตวิญญาณค่ะ ขอให้มีความสุข ความปิติยินดี และมีสันติสุขในใจ ตลอดปีใหม่และตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่